สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีกุมภ์ซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับเป็นดวงช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้นะครับซึ่งเป็นพลังดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ให้เกิดขึ้นจริงส่วนที่อะไรไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งบ้านในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมภ์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ พลังดวงรวมๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้จะเป็นไปในแนวทางใดนะครับตั้งจิตอธิษฐาน ก่อพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้เปิดออกมาได้อ่านพอเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมภ์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึง สภาวะ รวมๆในช่วงความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็นชาว ราศีกุมภ์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ สองไม้เท้านะครับก็เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเตรียมโครงการอะไรใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับในการที่จะ ต่อยอดหรือในการที่จะเริ่ม โอกาสของการสร้างอะไรที่เป็นธุรกิจ ของตัวเองที่จะเกิดขึ้นหรือมีการขยับขยายในความเติบโตให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงของ ที่ท่านไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่จะใส่ใจในการที่จะพัฒนาในความเติบโตให้เกิดขึ้นอยู่เป็นเนืองนิดการตั้งเป้าหมายวางแผนเอาไว้อยู่อย่างสม่ำเสมอและก็ท่านนำมาดำเนินการที่จะคืบหน้าเดินหน้าเติบโตสู่เป้าหมายแห่งความตั้งใจหวังนั้นนะครับให้เกิดความสำเร็จเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ท่านมีความรักมีความใส่ใจนะครับในสถานการณ์ต่างๆด้วย เรียกว่ามีฉันทะในข้อแรกของอิทธิบาทสี่นั่นเองนะครับก็มีความพึงพอใจมีความรักในหน้าที่ในอาชีพในสถานการณ์ต่างๆที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบอยู่นั้นนะครับก็ดูแลด้วยความใส่ใจเอาใจธุระในทุกๆสถานการณ์ต่างๆนะครับด้วยความรักด้วยความ ไม่หวั่นไหวนะครับก็ ด้วยความใส่ใจของท่านก็นำพาสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าเติบโตที่เปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็โอกาสหนึ่งเหรียญนะครับที่มีเข้ามากับการที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับบางท่านก็มีโครงการอะไรใหม่ๆของการเริ่มต้นที่เข้ามาที่จะทำให้ท่านนั้นได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับจากสังคมเข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือทางสังคมนะครับยื่นโอกาสดีๆทางเงินทองทรัพย์สินผลประโยชน์อะไรนะครับที่มีมูลค่ามากมายมีผลประโยชน์มากมาย เข้ามาให้กับชาวราศีกุมภ์ได้รับในช่วงนี้นะครับก็สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับในทรัพย์สินเงินทองที่ท่านดึงดูดมาด้วยพลังแห่งความใส่ใจด้วยพลังแห่งความรักด้วยพลังแห่งความทุ่มเทนะครับแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น บุคคลในครอบครัวของท่านที่ได้รับผลกาที่ดีๆงามเหล่านี้ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับก็สร้างความ มั่งคั่งมั่งมีสีสุขทำให้ครอบครัวแล้วก็ชาวราศีกุมภ์นั้น มีความเป็นเสถียรมั่นคงในความสุขนะครับที่อยู่กับความสำเร็จในการงานธุรกิจอย่างเป็นเสถียรมั่นคง นะครับแล้วก็ได้รับ ผลตอบรับตอบแทนเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับที่มีพลังแห่งความเหนียวแน่นมั่นคงการสนับสนุนที่ดีๆพลังแห่งความสุขพลังแห่งความอบอุ่นของบุคคลในครอบครัวนะครับสถานที่ที่ถูกโฉลกสถานที่ที่หาเป็น ที่อำนวยชัยอำนวยประโยชน์นะครับสถานที่แล้วก็อะไรก็ตามที่ใช้ในการส่งเสริม ให้ท่านประกอบสัมมาอาชีพนั้นก็ได้รับความสำเร็จนะครับในสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูโดยเฉพาะนะครับหลายๆท่านก็มักจะใช้สถานที่บ้านที่อยู่อาศัยนะครับที่เป็นที่แหล่งประกอบสัมมาอาชีพของท่านในช่วงนี้นะครับที่สร้างความ รุ่งเรืองเฟื่องฟูให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ความสำเร็จนะครับก็ยิ่งมาย้ำนะครับว่าความสำเร็จให้ท่านได้เฉลิมฉลองด้วยความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นระหว่างลูกน้องกับ หัวหน้านะครับนายจ้างลูกจ้างอะไรต่างๆที่มีความรักความกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีที่ร่วมแรงร่วมใจกันสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับที่ท่านไปร่วมบุญลงทุนอะไรต่างๆก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จเข้ามาได้เฉลิมฉลองด้วยความสุขด้วยความสำราญใจที่เก็บเกี่ยวเป็นประโยชน์เข้ามาหลากหลายมากมายหลายๆเส้นทางนะครับและก็เส้นทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับที่เข้ามาให้มีชีวิตชีวาสู่ความงอกงามเจริญเติบโต รุ่งเรืองนะครับแล้วก็เรียกว่าถ้าอะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูก็ตามนะครับ อริเหล่านั้นจะเข้ามาเสริมมาเป็นประดุจดังปุ๋ยดังน้ำ นะครับที่เข้ามา เติมเต็มให้ท่านงอกงามรุ่งเรืองเจิดจรัสเปล่งประกายของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ และก็ท่านรู้จักยืดหยุ่นปลอนปนนะครับรู้จักปรับสมดุลด้วยสภาวะต่างๆนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากคู่รักคู่ครองคนที่มีคู่รักคู่ครองนะครับ หรือคนที่คบกันอยู่หรือหุ้นส่วนเพศตรงข้ามอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาสร้างให้เป็นปัญหา ในสถานการณ์ต่างๆก็ตามท่านก็พร้อมที่จะยืดหยุ่นพร้อมที่จะปรับสมดุลพร้อมที่จะวางความคิดเห็นพร้อมที่จะ ปรับประยุกต์อะไรต่างๆนะครับที่จะให้ไปสู่ความคล่องตัวให้มีความปลอดภัยให้ได้รับการแก้ปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีและก็บริหารเติบโตสู่ สถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับที่จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งสตรงนะครับที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในต่างถิ่นแดนไกลก็ตามนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างมั่นคงแม้นบางท่านนะครับบางทีอาจจะได้ไปทำธุรกิจอะไรต่างๆบางทีมีโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับในต่างประเทศได้ด้วยที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งกับเส้นทางนี้นะครับที่มีเข้ามาให้กับชาว ราศีกุมนะครับหรือในเรื่องของการที่ท่านจะดึงดูดเส้นทางการเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงนะครับซึ่งเป็นเงินที่มาจากถิ่นแดนไกลนะครับที่ส่ง ที่ดึงดูดเข้ามาด้วยความคล่องตัวไม่ว่าเงินตราต่างประเทศก็ตามจากความสำเร็จอะไรที่มีความแข็งแรงมั่นคงนะครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้ท่านได้อุดมสมบูรณ์ นะครับและก็การเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เด็กถือไม้เท้าโอกาสของการสร้างความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องที่ดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับท่านก็ใส่ใจในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับหรือได้รับข่าวดีๆที่เข้ามาเสริมมาเติมนะครับให้กับชาวราศีกุมภ์ได้งอกงามต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสร้างความเจริญรุ่งเรืองถ้าใครอยู่ในสภาวะของความแห้งแล้งก่อนหน้านี้นะครับอย่างคนที่ว่างงานนะครับ และก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายรับอะไรเข้ามาก่อนหน้านี้ท่านก็จะได้รับโอกาสที่จะให้ท่านนั้นออกจากสภาวะของความแห้งแล้งต่างๆเริ่มต้นมีชีวิตชีวาเติบโตนะครับปลิใบ แตกหน่อนะครับออกดอกออกผลในทิศทางที่ดีต่อไปกับการมีงานทำมีอาชีพนะครับแล้วก็สร้างความรุ่งเรืองที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการต่อยอดนะครับก็อย่างที่กล่าวกับไพ่ใบแรกนะครับมีการเตรียมโครงการวางแผนขยับขยายให้เติบโตมากยิ่งขึ้นสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับอยู่ในระดับอำเภอจังหวัดประเทศก็อาจจะมีข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงโกอินเตอร์นะครับสู่เส้นทางของการเติบโตอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จก็จะสร้างความพึงพอใจให้อย่างเนืองนิดกับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องเป็นที่พึงพอใจนะครับไม่ว่าธุรกิจการงานหน้าที่ของท่านจะทำอยู่กับบ้านอะไรก็ตามนะครับก็ได้รับความสำเร็จนะครับการให้บริการอะไรต่างๆก็เข้ามา ใช้บริการนะครับได้รับการตอบสนองผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาเป็นที่พึงพอใจในทางที่ดีนะครับแล้วก็การกวักเรียกโชคลาภเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้กับความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาอะไรต่างๆการประชาสัมพันธ์นะครับ และก็เรียกว่า ท่านจะสามารถกวักเรียกเงินเข้ามาเติมเต็มวาจาเป็นทรัพย์มีพลังนะครับในการที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเงินที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเงินข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาเติมเต็มเงินจากภาคพื้นดินนะครับเข้ามาเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็เรียกว่าช่วงนี้นะครับหลายๆท่านก็เรียกว่ามีวาจาเป็นทรัพย์นะครับการเจรจาการเจรจาใดๆก็สู่สภาพคล่องที่จะได้รับผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลเปอร์เซ็นต์เข้ามานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการคุ้มครองนะครับในการส่งเสริมท่านด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงไม่ว่าอะไรก็ตามจะเข้ามาเป็นอาริเป็นศัตรูก็ตามนะครับท่านก็จะได้รับการคุ้มครองปกป้องนะครับให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับหนึ่งไม้เท้าที่งอกงามไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยเหี่ยวเฉานะครับแม้จะมีศัตรูมีอาริก็ตามแต่ท่านก็มีชีวิตชีวาอยู่เสมอนะครับในการที่จะบริหาร ในการที่จะ แก้ไขปัญหาในการที่จะจัดการในทุกสถานการณ์ต่างๆแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองบุญบารมีของท่านเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับสิ่งคู่ควรเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่าง สมปรารถนานะครับอะไรที่รอคอยในเรื่องของความหวังในความสำเร็จที่มีการลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับสร้างโอกาสของการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่าน กำลังจะเข้ามาสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่รอคอยนั้นนะครับก็เรียกว่า คุ้มค่ากับการรอคอยที่จะได้รับผลประโยชน์ผล ตอบรับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์และก็มั่นคงต่อไปอย่าง แข็งแรงอย่างเหนียวแน่นนะครับ ไพ่ที่ออกมาในทิศทางที่ดีทั้งหมดนะครับให้กับชาวราศีกุมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับไม่มีไพ่ใดที่จะมาบ่งบอกถึงสภาวะของความเสียหายใดๆนะครับมีแต่สร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องที่ท่านนั้นทุ่มเทด้วยกันด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่มีความพึงพอใจนะครับแล้วก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นที่ดีๆนะครับที่สังคมก็ยื่นโอกาสดีๆให้ท่านได้เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีที่มีคุณค่าที่จะมีผลประโยชน์สู่เป้าหมายความสำเร็จ เรียกเฉลิมฉลองด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใกล้ตัวธุรกิจตามกันอยู่กับบ้านธุรกิจในดินแดนไกลต่างโลกโซเชียลนะครับที่จะทำให้ท่านกวักเรียกเงินผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ของชาวราศีกุมภ์ บางท่านก็ได้เฉลิมฉลองความสุขกับการเสี่ยงดวงนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับได้ด้วยนะครับ ที่อาจจะคว้ากับรางวัลงามๆนะครับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นได้มีชีวิตชีวานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามา เติมเต็มมากยิ่งขึ้นสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินของท่านนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องมั่นคงมากขึ้นนะครับก็สร้างความเหมาะสมคู่ควรให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมที่จะได้รับกับผลตอบรับผลตอบแทนนี้นะครับที่จะมีเข้ามาส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับช่วงนี้ท่านก็เพียงจะนำในเรื่องของ การเงินมาใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนในการที่ขยับขยายความเติบโต นะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายต่างๆนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่ส่งผลในทางลบๆนะครับท่านจะรู้จัก ในการปรับสมดุลในการใช้จ่ายที่มีความเป็นระบบระเบียบไม่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านก็จะมีการตั้งเป้าหมายนะครับในเรื่องของการควบคุมสภาวะการเงินในการใช้จ่ายเพื่อให้มีการประหยัดมีเก็บออมมากยิ่งขึ้นอาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะใช้เงินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะมีการตั้งเป้าหมายสำหรับคนที่วางแผนจะมีชีวิตครอบครัวการใช้ชีวิตคู่นะครับจึงอาจจะมีสถานการณ์ของการ สร้างความแข็งแรงทางการเงินนะครับเก็บออมสะสมให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของการเฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับจึงทำให้มีการ วางระบบระเบียบด้วยการประหยัดใช้จ่ายที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับอะไรที่ทำให้ใช้จ่ายแล้วก็เสียความรู้สึกก็ไม่ดิ้นรนให้ไปสู่สภาวะนั้นนะครับก็มีความใส่ใจอยู่เสมอในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่เป็นชาวราศีกุมภ์ใครที่ เป็นคนโสดนะครับ บางทีก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้นะครับไม่ปล่อยเส้นทางความรักความสัมพันธ์ก็มาง่ายๆยังเลือกพอสมควรนะครับยังไม่เปิดโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์เข้ามา ก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆอย่างพึงพอใจแม้จะมีสภาวะของความพึงพอใจใครสักคนอยู่ก็ตามนะครับบางท่านก็จะยังเก็บ ความสัมพันธ์รู้สึกนั้นนะครับในความจิตเกิดขึ้นในใจของตัวเองไว้ อย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยในเรื่องของความรู้สึกอะไรออกไปนะครับก็อยู่กับความพึงพอใจกับตัวเอง นะครับก็อยู่อย่างโสดๆที่แอบพึงพอใจไว้อยู่อย่างสม่ำเสมอนั้นนะครับส่วนถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านพบกับรักที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็เรียกว่าเริ่มต้นงอกงามและก็สู่ความรุ่งเรืองสู่เส้นทางของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ในอนาคตสู่เส้นทางของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่นะครับที่ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจที่รักก่อตัวนี้ขึ้นมานะครับที่ใส่ใจที่จะดูแลร่วมกันในทิศทางที่ออมชอมซึ่งกันและกันที่มองถึงอนาคต ด้วยความพึงพอใจร่วมกันอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าเติบโต อย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับ ก็เป็นรักที่ดีๆบางทีก็ มาพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับที่อาจจะไม่ได้พบกันตัวเป็นๆแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาให้เติบโตได้เช่นกันแม้จะไม่ได้พบหน้าพบตากันนะครับแต่มีการสื่อสารกันด้วยความรู้สึกดีๆที่จะถึงกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นที่จะคืบหน้าพัฒนา ด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งได้ด้วยเช่นกันที่จะสู่เป้าหมายของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับแม้นบางคู่จะมีสถานการณ์ของการห่างเหินกันนะครับด้วยระยะทางที่มีเข้ามากับการ ไปรับผิดชอบหน้าที่ในต่างถิ่นต่างแดนต่าง ประเทศก็ได้สำหรับบางท่านนะครับก็จะมีความผูกพันที่ส่งถึงกันอยู่เสมอนะครับสื่อสารกันทางโลกโซเชียลที่ส่งความรู้สึกดีๆอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นแม้น จะกายห่างนะครับแต่ใจก็ส่งถึงกันด้วยความรู้สึกดีๆอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคู่ที่ไม่ได้ห่างกัน ในความรักความสัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะครับก็มีการดูแลอยากกลับเป็นคู่รักที่ดีๆอย่างเหมาะสมนะครับที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีเป็นคู่รักที่ดีนะครับที่ออมจอม ยอมอ่อนปลนปนกันในทางที่ดีที่เข้าใจกันนะครับไม่จะมีสภาวะอะไรเข้ามาก็ตามก็พร้อมที่จะปรับยืดหยุ่นนะครับในสภาวะต่างๆที่จะให้เข้าใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆอาจจะมีการจัดอะไรขึ้นมากินดื่มฉลองในความสัมพันธ์นี้นะครับเพื่อเติมความรักให้มีคุณค่าให้มีความหวานความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางคู่ก็จะมีวาระสำคัญสำคัญที่วกเข้ามานะครับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นั้นได้ดื่มได้ฉลองได้สร้างความผูกพันเป็นการเติมเต็มมอบของขวัญของกำนันให้กันเพื่อเติมเต็มพลังใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการ เป็นคำพูดคำจาอะไรต่างๆการสื่อสารถึงกันที่ดีๆหรือจะเป็นการมอบของขวัญของกำนันที่เป็นสิ่งของอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาในโอกาสวันสำคัญสำคัญที่ย้อนวกกลับมาที่จะสร้างความมั่นคงเหนียวแน่นในความผูกพันและก็เดินหน้ามั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งที่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่คู่รักคู่ครองดีๆที่จะดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมภ์ช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงถาวรนะครับแล้วก็มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ